ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยการดู การทดสอบนะครับ ของ การใช้งานตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เช่นเดียวกันกับตัวเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับเราจะจำลองในตัว simulator ก่อน นะครับตัว simulator ก่อน คือ เราจะทำให้เห็นภาพว่าการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เราจะใส่บล็อกคำสั่งยังไงเพื่อให้มันแสดงผล ตัวอุณหภูมิเนี่ย มาทาง บอร์ด Microbit นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทีนี้เบื้องต้นนะครับ เราจะเปลี่ยนคำสั่ง input นะครับ input อย่างกรณีของ วัดแสงเนี่ย เซนเซอร์วัดแสงเนี่ยเราใช้เป็นกดปุ่มใช่ไหมครับนี่เราจะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้บ้างนะครับแบบที่2เราจะเลือกแบบ shake นะครับ shake ก็แปลว่าเขย่าหรือสั่นนะครับเขย่าหรือสั่นเพื่อให้มันทำงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะทำงานยังไงนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เหมือนกับเซนเซอร์วัดแสงนะครับเราต้องสร้างตัวแปรทีนี้เราจะเห็นว่าพอไปที่ variable แล้วเนี่ย ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นก็จะมี1ตัวแปรละ นี้เราสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า temp นะครับ temp นะครับ temp เป็นตัวย่อของ temperature นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เซตเหมือนเดิมครับ ไปที่เซตเหมือนเดิม ใส่เข้าไป ทีนี้ to อะไรนะครับอันนี้เราจะกำหนดให้ตัวแปร temp มีค่าเท่ากับ นะครับไปที่ input มีค่าเท่ากับอุณหภูมิ นะครับโดยรอบนะครับ ความหมายของเซนเซอร์อุณหภูมิเนี่ย มันจะวัดอุณหภูมิโดยรอบนะครับอุณหภูมิโดยรอบตัว Microbit นะครับรอบๆนั้นนะครับแต่ตัวนี้ อย่าลืมว่าเซนเซอร์วัดแสงกับเซนเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยเป็นเซนเซอร์ ที่มีอยู่ในตัว Microbit อยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันในบทที่ 4 ต่อว่า เราจะใช้เซนเซอร์ ต่างหากนะครับเซนเซอร์ที่เฉพาะทางในการวัดแสงวัดอุณหภูมิ ซึ่ง มันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้เราก็ นำเข้ามาเลยก็คือกำหนดให้ตัวแปร temp เท่ากับอุณหภูมินะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราจะโชว์ number นะครับก็คือโชว์ ให้มันมีตัวเลขตรงนี้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้ผมเขย่าแล้วเห็นไหมครับมันจะขึ้นตัวนี้ออกมา เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับโชว์ number เอาไปต่อเหมือนเดิมโชว์อะไรนะครับก็คือโชว์ตัวแปร temp นี่แหละ นะครับ โอเค ทีนี้มันจะเกิดจากการสั่นนะครับ มันจะไม่ใช่กดปุ่มแล้วนะเอาลองกดปุ่มดู ไม่มีผลนะฮะ A B นะครับ สั่นดูนะครับทีนี้ เห็นไหมครับ 21 ทีนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะมาดูค่าสูงสุดค่าต่ำสุดกัน นะครับ อันนี้มันลดลงเหลือเท่าไหร่ 0 -5 เลยนะครับ -5 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิเป็นองศา สูงสุดจะได้ถึง 50 นะครับ จริงๆผมได้อธิบายไปยังตัว ตอนที่เราอธิบาย บล็อก Input ไปแล้วนะครับ ถ้าพวกเราจำได้เนาะ ทีนี้เรามาดูค่าอื่นกันบ้างว่า มันจะทำงานได้ อันนี้ 4 เห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นสัก 36 นะครับ มันก็เขย่า มันก็จะทำงาน โอเคนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ให้เรารู้การทำงานของตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิที่มีอยู่ในบอร์ด Microbit นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บทที่3นะครับ บทที่2จะมีประมาณนี้ นะครับ บทที่3เราจะเริ่มใช้ตัว อุปกรณ์ เสริมตัวอื่นละ ทีนี้จะเริ่มลงมือทำจริงแล้วนะครับ จะมีการโหลดโปรแกรมลงบนบอร์ดจริงนะครับ ให้เราเห็นภาพมากขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในบทที่3เลย